เมื่อวานย่าก็เลยตอนช่วงเช้าย่าก็เลยบอกว่าผักหนามย่าก็ลวกไว้ให้แล้วก็มากินคอยบอกว่านี่นะต้มทำกับข้าวให้แล้วอ่อมหมูใส่ผักสะพูลุงก็ชอบก็มากินลุงก็บอกว่าไม่กินไม่กินนี่แหละนะคะลุงนี่แหละป้าก็เลยบอกว่า แล้วอย่าพูดใส่สว บางครั้งสวก็น้อยใจ <laughs> ค่ะน้อยใจอยู่เวลาลุงพูดแล้วเราทำให้แล้วไม่กินเวลาเราไม่ทำก็กินอยากกินมันก็แบบนี้มีค่ะแล้วก็เราก็เลยบอก เดี๋ยวอย่าว่านะว่าสวไม่ทำให้กิน เนาะนะคะแต่ว่ามันก็ ไปได้ค่ะแล้วก็ FC ก็ถามมาย่าก็ยังไม่เข้าใจย่าบอกว่า บางช่องเขาก็บอกว่าผมจะเป็นคนสุดท้ายที่จะออกไปจากลุงเขาก็ยังไปแล้ว บางทีย่าบอกว่าไม่อยู่จะอยู่กับลุงกับลุงตลอดไปบางทีย่าไม่ได้อยู่ล่ะมันมีหลายๆช่องที่พูดว่า ไม่ไปไหนจะอยู่กับลุงกับป้าสัญญากับ FC จะอยู่กับลุงกับป้าจนวันสุดท้ายอะไรก็เขาก็พูดไปบางช่องก็มีแต่ย่าไม่พูดค่ะว่าจะอยู่จนวันสุดท้าย
รีดสิครับ กรีดนะ กรีดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรีด กรีด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
เมื่อคืน ป้าไทยบ้านก็ต้ม ต้มอะไรนะกระดูกหมูนะต้มข้าวต้มข้าวต้มอะไรนะต้มยำต้มยำกระดูกหมูอ่อน <coughs> แต่วันก่อนนะย่าต้มไข่ไว้5 ใบ5 ลูกแต่ป้าดาเอาไป2 ลูกเหลืออยู่3 ลูก ย่าก็ตำแจ่วหัวโป่งนะคะย่าก็ทำไม่ถูกเหมือนกันบางครั้งลุงก็ กินบ้างบางครั้งก็ไม่กินข้าวเย็นนะคะบางครั้งแกก็กินนะคะแต่วันนั้นก็ อยากกินข้าวเย็นบางครั้งก็ลุงก็จะว่าวันเย็นนี้ลุงไม่กินนะคะเลยย่าก็ทำให้ ทำทอดไข่ให้โอมให้ ทำให้โอมแล้วทำให้ป้าแตนทำให้น้ำมนต์นะป้าที่บ้านทำให้แล้ว ย่าก็ยกเข้าไปให้ป้าก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำ ชุดเจ้าขึ้นไปนอนเลยเพราะว่าช่วงเย็นน่ะย่ากับป้าที่บ้านจะไม่กินข้าว แล้วก็มันก็อากาศวันนั้นฝนตกด้วยแล้วก็หนาวด้วยเนาะสวก็ กลัวไม่สบายด้วยไปตากฝนย่าไปตากฝนที่ ไปวันนั้นไปตากฝนที่ตลาดวานอนด้วยไปซื้อผลไม้แล้วฝนมันแรงมากแล้วก็มาก็หนาว ย่าก็รีบขึ้นบ้านไปห่อข้าวต้มมัดกับไปดูข้าวต้มป้าที่บ้านมัดข้าวต้มแต่ย่าก็ทำได้น้อยหนึ่งเพราะว่ามันไม่สวยเหมือนป้าที่บ้านทำย่าแล้วก็มาซักผ้าแล้วก็นอนกินยาแล้วก็นอนนะคะก็ขอแก้ข่าวว่า ทัวร์มันลงนะคะ ทัวร์ลงสว ว่าไม่ทำกับข้าวให้ลุงค่ะทุกวันก็ทำนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวันก่อนย่าก็ต้มไข่ให้บังเอิญป้าดา ไปเห็นป้าดาก็เอาสองลูกแค่ย่าต้มให้สามลูกแต่ต้มให้ห้าลูกคือโอ้จะอิ่มแล้วห้าลูกนี่คือลุงไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะลุงไม่ค่อยกินเยอะ แล้วก็มีแจ่วหัวโปกคือมีแจ่วหัวโปกลุงก็พอแล้ว นะคะเมื่อก่อน แล้วก็ ย่าก็เลยขึ้นมาป้าแถวบ้านก็มาทุกคนก็เข้าบ้านหมดเพราะว่ามันฝนตก เข้าบ้านหมดลุงก็มาจากวังเยี่ยมก็มืดนะคะคุณอนุวัฒน์ก็กลับบ้านไม่มีใคร ลุงแล้วก็ขึ้นไลฟ์และบังเอิญนะคะ มันเอาไปเล่นกันว่าแล้วก็ทัวร์ก็ลงสวนะคะว่าไม่มีงานรำและไม่ทำอะไร ค่ะก็ดูในคลิปนะคะทำทุกวัน ก็เมื่อวานนี้ก็เถียงกันกับลุงอยู่ค่ะสวกับลุง ค่ะก็ขำๆกันไปเนาะ นะคะไม่น่าย่าไลฟ์สดแล้วมี FC บอกว่าให้อยู่กับลุงกับป้านะคะอย่าน้อยใจลุงย่าก็เลยว่าบางครั้งก็น้อยอยู่ค่ะสวก็ทำไม่ถูกบางทีนะคะทำตามไม่ถูก บางทีก็น้อยอยู่ย่าก็เลยนี่แหละแต่ย่าไม่รู้ว่า มันลงค่ะแล้วก็เลย ย่าก็เลยไปดูตอนป้าแถวบ้านเอามาให้ดู ย่าก็เห็นไม่ถือสาหรอกค่ะลุงพูดประจำ <laughs> ลุงพูดประจำ พูดตลอด <laughs> กับสวถ้าเราไม่ อันนี้กันเนาะนะคะเราไม่กันก็มันก็ไม่มีสีสันในนาพี่น้องก็คิดว่าอย่างนี้แหละนะคะ อย่าถือสากันถ้าถือสาแล้วมันหนักมันจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีอภัยมีอะไรก็ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบ้างเนาะ <laughs> ใช่ไหมพี่ทีโฟน <laughs> ค่ะก็นี่แหละเรื่องราวที่มัน เมื่อวาน ค่ะกลับไปเมื่อวานค่ะย่าลืม ย่า มีคลิปหนึ่งที่ย่าไปย่า ถึงกับตะลึงค่ะน้อง อาชินะคะเอาแมคโครกับ รถดำออกมาเล่นแล้วย่าคิดเห็นตอน5 ปีให้แล้วนะคะ5 ปีให้หลัง ค่ะแมคโครแล้วก็ รถดำนะคะก็ทุกท่านก็คงจะจำได้เนาะนะคะ ทุกท่านก็คงจะจำได้ว่าแมคโครกับรถดำสีเหลืองนะคะที่น้องอาชิชอบ และออกมาเล่นนะคะแต่ไปเมื่อวานเห็น น้องอาชิออกมาเล่นขนาดอาชิ7 ปี แล้วคิดยังไงอาชิยังเอาออกมาเล่นนะคะใกล้เดือนพฤษภา อาชิเอาออกมาเล่นเดือนมีนาเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนพฤษภา ค่ะจะเป็นวันเกิดน้องอาชิก็จะเป็นวันที่29 มีนาเขาเกิด29 มีนา ค่ะก็เดือนพฤษภาก็จะถึงแล้วไปเมื่อวานเจอแมคโคร ที่น้องอาชิเอาออกมาเล่นย่าก็เลยแบบ เห็นแล้วก็ย่าก็เลยถ่ายมาให้ดูว่า มันงึดหลายค่ะพี่น้อง คิดยังไงอาชิ7 ปีแล้วเอาแมคโคร ตอนที่อาชิเก็บไว้ตอนเด็กๆเอาออกมาเล่น ใช่ค่ะคุณเฟื่องเข้าใจลุงค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยววิจบบอกคุณเฟื่องว่ายังไงลุงแก กลับมาแล้ว <laughs> ค่ะกลับมาแล้วไม่เจอใครค่ะใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็เลยแบบเมื่อวานย่าก็เลยตอนช่วงเช้าย่าก็เลยบอกว่าผักหนามย่าก็ลวกไว้ให้แล้วก็มากินคอยบอกว่านี่นะต้มทำกับข้าวให้แล้วอ่อมหมูใส่ผักสะพูลุงก็ชอบก็มากินลุงก็บอกว่าไม่กินไม่กินนี่แหละนะคะลุงนี่แหละป้าก็เลยบอกว่า แล้วอย่าพูดใส่สว บางครั้งสวก็น้อยใจ <laughs> ค่ะน้อยใจอยู่เวลาลุงพูดแล้วเราทำให้แล้วไม่กินเวลาเราไม่ทำก็กินอยากกินมันก็แบบนี้มีค่ะแล้วก็เราก็เลยบอก แล้วอย่าว่านะว่าสวไม่ทำให้กิน เนาะนะคะแต่ว่ามันก็ ไปได้ค่ะแล้วก็ FC ก็ถามมาย่าก็ยังไม่เข้าใจย่าบอกว่า บางช่องเขาก็บอกว่าผมจะเป็นคนสุดท้ายที่จะออกไปจากลุงเขาก็ยังไปแล้ว บางทีย่าบอกว่าไม่อยู่จะอยู่กับลุงกับลุงตลอดไปบางทีย่าไม่ได้อยู่ล่ะมันมีหลายๆช่องที่พูดว่า ไม่ไปไหนจะอยู่กับลุงกับป้าสัญญากับ FC จะอยู่กับลุงกับป้าจนวันสุดท้ายอะไรก็เขาก็พูดไปบางช่องก็มีแต่ย่าไม่พูดค่ะว่าจะอยู่จนวันสุดท้าย <laughs> ย่าไม่อยู่ย่าไม่พูดนะคะบางทีย่าไม่อยู่ล่ะจะทำยังไงล่ะเนาะ <laughs> ใช่ไหมคุณมาลีใช่ไหมใช่ไหมพี่ตุ้ม เราก็พูดไม่ได้เนาะบางทีเรา อยู่ได้หรือว่าอยู่ไม่ได้เราก็ไม่รู้อนาคตก้าวหน้าต่อไปย่าไม่คิดว่าย่าจะมาอยู่จำปาดงย่าก็ยังได้มา ไม่ได้คิดเลยไม่ได้ฝันเลยว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้นะคะว่าโอ้ องค์ปู่ย้ายไปจำปาดงก็คงจะหมดบุญย่าแล้วย่าก็คงจะไม่ได้ไปแล้วพี่ทีโพนมาบอกว่าถูก <laughs> ย่าก็เลยบอกว่าโอ้สงสัยจะไม่ได้ไปแล้วอยู่จำปาดงมันไกลมากตั้งแต่เกิดย่าไม่เคยเห็นจำปาดง ย่าไม่เคยมาเลยจำปาดงเลยตั้งแต่เกิด ใครจะคิดว่าย่าจะได้มาอยู่ตรงนี้ย่าก็ยังได้มาเขาพูดเอาใจ FC ค่ะย่าเลย อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะคุณต้อย ค่ะคุณจำปีสวัสดีจ้า ค่ะแต่ย่าก็อยากเอาใจอยู่แต่บางทีเราทำไม่ได้ล่ะ <laughs> เราทำไม่ได้ก็มันจะเสียใจกับมันจะเสียใจ FC เนาะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ดูแลตรงนี้ให้ดีที่สุดนะดูอยู่ อย่างน้อยย่าก็ ตอนนี้ดูแลสองแสบนะคะก็แล้วก็ดูแลหลานสองคนนะคะดูแลน้ำมนต์โอม ค่ะก็เป็นกับข้าวกับน้ำอะไรย่าก็ดูแลสองคนแต่ว่าป้าไทยบ้านก็แกก็ทำ กับข้าวให้ย่าไปส่งนะคะก็เรานี่แหละเราก็อยู่ในครัวสองเท่านี่แหละ เวลาทัวร์ลงก็ลงสองเท่านี่แหละ สองเท่าป้าไทยบ้านกับย่าชินี่แหละ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีก็จะว่าต่อไปจะไปให้รางวัลน้ำใจของสองเท่านี้แล้วไม่ดูแลลุง <laughs> ต้องขอโทษนะคะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะว่า มันบางครั้งก็เราก็เป็นบางครั้งเนาะนะคะแต่ลุงก็พูดให้ทัวร์ลงสองเท่า เฝ้านา <laughs> ค่ะสงสัยจะเปลี่ยนกันแล้วนะคะสองเท่าเฝ้านาก็คงจะไปดูแลต้นไม้แล้วก็เลยให้สาวๆเขาเข้ามาบ่ยังไง <laughs> ให้สาวๆเข้ามาในครัว สองเท่าจะออกไป ทำอะไรนะ ทำไร่ทำสวนไปดูแลต้นไม้ไป นู่นนี่นั่นนะคะ